เกลี้ยงบัญชี คุณยายสูงอายุท่านหนึ่งโดนหมอดูชื่อดังหลอกเงิน สูญเงิน สูญสิ้น เกลี้ยงบัญชี ยอดที่โดนไปสูงถึง 66 ล้านบาท โดยทางเจ้าตัวบอกว่า ตอนแรกนั้นสถานการณ์ทางบ้านเกิดอาการติดขัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง สุขภาพของคนภายในบ้าน ล้วนแต่มีปัญหาต่างๆ นานามากมาย จนมาวันหนึ่งได้พบเจอกับหมอดูชื่อดังท่านหนึ่ง ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าเคยออกอากาศชวนเชื่อทางทีวีด้วย ส่วนชื่อช่องนั้นพี่เดชาได้บอกไปแล้วภายในคลิปนี้เป็นที่แรกต้องลองไปฟังดูกันนะครับ หลังจากได้พบเจอหมอดูท่านนี้ ทางหมอดูคนดังดังกล่าวนั้นก็แจ้งว่าต้องมีการจัดวางกิเลน1คู่ตัวละ 600,000 บาท คูณ 2 ตัวเข้าไปก็เฉลี่ยอยู่ที่ 1.2 ล้านบาท อันนี้ยังไม่รวมค่าตี่จู่เอี๊ยะปรับบ้านดูพื้นฐานดวงแก้พิธีกรรมต่างๆ นานา ค่าภาษีนำเข้าจากเมืองจีน ค่าเครื่องบินค่าอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด ซึ่งเบ็ดเสร็จแล้วคุณยายท่านนี้กับหลานโดนรวมไปทั้งสิ้น 66 ล้านบาท ถึงกระทำให้คุณยายกับหลานนั้นสิ้นเนื้อประดาตัวกันเลยทีเดียว และตอนนี้คุณยายกับหลานท่านนี้ ตอนนี้ได้เข้าไปแจ้งความไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนความคืบหน้าจากคดีนี้พวกเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
นี่ล่าสุดอีกแล้ว นะทนายดังก็ช่วยกันเปิดนะครับหมอดูฮวงจุ้ย หมอดูฮวงจุ้ยไปหลอกคนแก่66ล้าน หมอดูฮวงจุ้ยหลอกคนแก่เป็นเจ้าของรายการไหนครับรายการออกทางสถานีโทรทัศน์2ช่องบอกเลยก็ได้ ช่องอื่นก็ไม่บอกออกทางสถานีโทรทัศน์ PPTV และออกทางสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวีเห็นนะคนอื่นไม่กล้าบอกพี่เดบอกเลยรายการหมอดูฮวงจุ้ยออกทางสถานีโทรทัศน์ PPTV แล้วก็ทางอมรินทร์ทีวีเห็นนะ ไอหมอดูฮวงจุ้ยคนนี้ก็มีการ ไม่ได้จ่ายเงินค่าเช่าเวลาให้กับบริษัทซินดี้ บริษัทซินดี้เป็นลูกความผมนะครับเนี่ยก็ฟ้องร้องกันแล้วก็เป็นข่าวนะครับอยู่ที่ศาลธัญบุรีประมาณ3ล้านบาทนะครับแล้วยังมีการนะไปโฆษณาชวนเชื่อทางรายการเนี่ยทาง PPTV แล้วก็อมรินทร์ทีวี ขายเกี่ยวกับสิงโตกิเลนตัวละ600,000 2ตัว 1.2 ล้านแล้วก็ไม่ส่งเขา มีคนมาร้องเรียนผมเนี่ยผมก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนไปแล้ว นะตัวละ600,000นะอ้างว่าเอากิเลนสิงโตเนี่ยตัวละ600,000ไปตั้งไว้ที่บ้านแล้วจะรวย นะจะร่ำจะรวยอะไรต่างๆแม่งไม่รวยซวยอย่างเดียว นะครับนี่ล่าสุดไปหลอกคนแก่66ล้าน เมื่อวานนี้ผมก็คุยกับเจ้าของเพจบิ๊กเกียน นะยังบอกเฮ้ย นะมีคนไปร้องเหรอสน.บางกอกน้อย ก็ไปหลอกว่าเนี่ยต้องทำพิธีแบบนั้นแบบนี้นะต้องซื้อเครื่องรางของขลังจากประเทศจีนประเทศฮ่องกงมาหมดไป66ล้าน นะครับไม่ได้เลยครับ นะครับของก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เสียเงินเสียทองคนแก่โดนหลอกเงินไป66ล้านเพราะความเชื่อ เขาก็ไปแจ้งฉ้อโกงครับตอนนี้ข่าวออกทั่วไปหมดแล้ว อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเมื่อวานนี้คุณพุทธะช่อง8นี่นำเสนอแบบโอ้โหต่อเนื่องเลยเชิงลึกเลย นะครับและยังมีคนที่โดนหลอกลวงอีกเยอะแยะ นะครับเกี่ยวกับหมอดูฮวงจุ้ยวันนี้ตอนบ่าย 3:30พี่เดก็จะไปออก เปิดปากกับภาคภูมิ นะครับก็ไปให้ความรู้เรื่องหมอดูฮวงจุ้ยอะไรเนี้ยเพราะว่าพี่เดก็ทำคดีอยู่ด้วยอะไรด้วยนะครับ นะก็ไปให้ความรู้กับประชาชนเตือนภัยว่าเราดูรายการหมอดูดูรายการฮวงจุ้ยดูรายการอะไรความเชื่อเครื่องรางของขลังเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อเสียเงินเสียทองต้อง60-70 ล้านสิงโตตัวละ600,000อะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องงมงาย นะเราจะรวยจะดีหรือไม่อยู่ที่การกระทำอยู่ที่ความคิด นะครับยึดคำสอนของพุทธเจ้าหรือศาสดาของแต่ละศาสนาอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเข้าใจนะครับ นะ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่าอย่าไปหลงเชื่ออะไรเยอะเรื่องหมอดูเนี่ยวันนี้พี่เดก็ไปออกรายการ นะเปิดปากกับภาคภูมิไทยรัฐทีวีนะกรรมการสภาทนายบางคนมันก็ไม่ชอบขี้หน้าเพราะพี่เดแม่งหนึ่งหล่อกว่าสองดังกว่า นะ พูดจาก็ดีกว่าอะไรกว่ามันก็เลยอิจฉาริษยาวันๆมันก็จะถอนใบญาติพี่เด นะครับนะไม่เป็นไรหรอกพี่เดก็สู้ต่อไป นะครับสู้กับมันไปนะไอ้พวกอิจฉาริษยาแทนที่มันจะพัฒนาตัวเองวันๆก็จะมาเจาะยางพี่เดอยู่ แล้วพี่เดแม่งเจาะยากซะด้วย เป็นคนที่ไม่เกรงกลัวอะไรหรอกนะท้าแม่งทุกวันเนี่ยนะครับนะ ก็เรื่องทนายตั้มดีไอคอนนะครับดีไอคอนนี่ก็ได้ข่าวว่าก็จะมีการเขาเรียกอะไรวะ ดีไอคอนก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่ม อาจจะมีแชร์ลูกโซ่แล้วก็ กฎหมายขายตรงมาตรา 19 นะครับผมได้ทราบข่าวมานะครับเดี๋ยวก่อนนะ มาตรา 19 กฎหมายขายตรง นะครับนะฮะก็จะมีการแจ้งมาตรา 19 นะฮะนะครับก็คือว่าไม่ได้เน้นขายสินค้าเน้นการระดมทุนหาคน เขามีมติเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการแจ้งมาตรา 19 ก็โดนข้อหาเพิ่มแล้วก็โดนข้อหาแชร์ลูกโซ่ นะครับพอโดน2ข้อหาเข้าไปในโทษมันก็หนักแล้ว นะจะหนักมากขึ้นนะครับนะแล้วก็โดนฟอกเงินหรือเปล่าเดี๋ยวก็ดูต่อไปนะฮะอันนี้คือความคืบหน้าของคดี ดีไอคอน นะครับนะส่วนความคืบหน้าของคดีแม่ตั๊กรายงานข่าวเมื่อเช้านี้ที่ผมทราบมา ก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเหมือนกัน นะครับนะแจ้งข้อหาเพิ่ม นะครับมีข้อหาอะไรบ้างนะครับฉ้อโกงประชาชนพรบคอม โฆษณาไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภค สร้างความเข้าใจผิด นะครับในสินค้าหรือบริการโฆษณาโดยใช้ฉลากเป็นเท็จโอ้โหโดน5ข้อหา นะครับพนักงานสอบสวนปคบเตรียมส่งให้กับอัยการในวันที่5พฤศจิกา ก็แสดงให้เห็นว่าตำรวจทำงานรวดเร็วมากต้องชื่นชมตำรวจนะ ตำรวจยุคท่านผบ.ตร.คนปัจจุบันเนี่ยพี่ต่ายทำงานเร็วครับรวดเร็วใช้ได้เลยครับ นะแต่คดีมันต้องเป็นข่าวเป็นดังมันต้องมีทนายดังๆเข้าไปช่วย นะถ้าดำเนินคดีปกติมันช้าแต่ถ้ามีทนายดังนักร้องดังเข้าไปช่วยเนี่ยเป็นข่าวคดีมันเร็ว พี่น้องว่าจริงไหมล่ะ ดำเนินคดีตามปกติและชาติไหนเราจะเริ่มสืบพยานกันเริ่มออกหมายเรียกออกอะไรต่างๆแต่พอเป็นข่าวแล้ว อยู่ในความสนใจของประชาชนที่ภาษาฝรั่งก็เรียก High Profile Case เนี่ย นะครับมันก็จะทำให้คดีมันรวดเร็ว นะครับเพราะฉะนั้นการทำคดีให้เป็นข่าวเนี่ยมันดีความเป็นธรรมมันเร็วขึ้น นะครับนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะ มีอะไรที่น่าสนใจครับ นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพี่เดจะต้องรีบไปศาลและศาลอาญาพระโขนงนะครับคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาไปนำสำนักข่าวไปนำเสนอเรื่องเมียหลวงเมียน้อย ปรากฏ คนที่เป็นเมียหลวงเมียน้อยเขาได้รับความเสียหายเอาเรื่องในครอบครัวเข้าไปนำเสนอเขาก็ฟ้องทั้งอาญาและก็ฟ้องแพ่ง นะครับใครมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายไม่เข้าใจข้อกฎหมายก็โทรศัพท์สอบถามปัญหาข้อกฎหมายได้ นะครับเรายินดีให้คำแนะนำเผยแพร่กฎหมายได้นะครับนะก็ทางเพจก็มี inbox ก็ได้เบอร์โทรอะไรต่างๆก็เป็นการให้ความรู้เผยแพร่กฎหมายกับประชาชน นะครับรายการพี่เดก็เป็นรายการที่มีคนติดตามเยอะ นะแล้วก็มีคนอิจฉาริษยาเยอะเพราะอะไรดังสู้เราไม่ได้ก็อิจฉานะครับวันๆเนี่ยไอ้พวกหน้าตาอิจฉาหน้าเหี่ยวหน้าแห้งดูเนี่ยวันๆอิจฉาริษยาพี่เดมันแสงเยอะนะกะจะดับแสงพี่เด ดับไม่ได้ละกลัวยิ่งกว่าดวงอาทิตย์อีก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เดก็ไม่เคยเกรงกลัวใครหรอกเพราะอะไรเพราะมาจัดรายการนี้ไม่ใช่มาว่าความ นะมาให้ความรู้ทางกฎหมายในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ นะครับไม่ได้มาว่าความนะมาจัดรายการไม่ได้มาว่าความคือมาให้ความรู้ นะเรามีความรู้มาอายุ60กว่าแล้วเนี่ยอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเราก็มาเตือนภัยทุกวันนี้มิจฉาชีพมันเยอะหลอกลวงลงทุนนั่นนี่หลอกกู้เงินหลอกยืมเงินอะไรต่างคือคนชั่วมันเยอะในสังคม เราก็ต้องมาให้ความรู้และเตือนภัยพี่น้องประชาชนว่าอย่าไปหลงเชื่อแบบนั้นแบบนี้นะครับเอาละครับได้เวลาพอสมควรแล้วครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญตื่นขึ้นมาก็คิดแต่เรื่องดีๆ มองโลกในแง่ดี อย่าโลภมากอย่าทำอะไรที่สีเทาผิดกฎหมายสุดท้ายแล้วไม่มีความสุขครับ ได้เงินได้ทองมาจากการคดโกงเขาสุดท้ายก็ต้องรอหมายจับ ติดคุกติดตารางบ้านใหญ่แบรนด์เนมอะไรก็ช่วยอะไรไม่ได้ติดคุก นะจุดจบแล้วแม่งไม่คุ้ม นะ อย่าไปคดโกงเขาอย่าทำชั่วอย่าทำเลวโอเคนะสวัสดีครับ จุกรู